มอชิมอสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ทั้งคนหล่อทั้งคนสวยทั้งหลาย วันนี้กับเราช่องเรียวสึที่พากย์เสียงนะคะ จากที่เราไม่ได้ลงคลิปมานานเนี่ย วันนี้เราจะมาลงคลิปแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ใช่คลิปภาคพุซันเอ็นมุ อุซุยเซนิสึอะไรนั่นนะคะ วันนี้เราจะมาดราม่าอีกแล้วนะคะ มีเรื่องให้ดราม่าอีกแล้ว ถ้าไม่ดราม่าคือไม่ใช่ช่องเรียวสึที่พากย์เสียงตัวจริงนะคะ ก็วันนี้เราจะมาดราม่าในหัวข้อ มาส ออริ OC นะคะ ทุกคนรู้จักมาสออริ OC กันไหมคะ ถ้าทุกคนไม่รู้จักเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้เลยนะคะว่ามาสออริ OC OC ออริ OC ทั้งหลายเนี่ย ก็คือแบบเป็นตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อสมมุติแทนตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่เกิน อาจจะไม่ใช่ 100% หรอก มาสคอตแหละ เข้าใจใช่ไหมมาสคอต วันนี้เราจะมาดราม่าในเรื่องของการสร้างมาสคอตของคุณนั่นแหละที่ทำให้ดิฉันต้องมาทำคลิปแบบเนี้ย ไม่ได้จะด่านะ แต่มัน เหลืออดจะพูด เหลืออด เหลืออด อยากพูดมากเลย ก็นะ ขอพูดเลยเลยนะ ก็ไม่ต้องกดไลค์ก็ได้นะคลิปนี้ กด dislike ได้นะ ไม่ได้ห้ามแบบห้าม dislike ด่าได้ ถ้าแบบเห็นไม่ตรงเนี่ยด่าได้นะครับ เรื่องแรกของการสร้างมาสของพวกคุณเลยนะ พวกคุณจะกำหนดใช่ไหมล่ะว่า มาสคุณชื่ออะไร อายุเท่าไหร่ ส่วนสูงเท่าไหร่ อายุเท่า blah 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 อะไรพวกเนี้ย อายุหลายรอบแล้ว ก็ เราจะดราม่าเรื่องร่างกายเนาะ แบบ ส่วนสูงอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าที่เราเอาเรื่องมิสซิริมาเราไม่ได้ตั้งใจจะด่าน้อนมิสซิริอะไรงี้นะครับ ต้องบอกไว้ บอกตรงนี้ก่อนนะครับว่า ผมเอาตัวละครตัวไหนมาเนี่ย อย่าคิดว่าผมด่าเขานะ ผมไม่ได้ด่า ผมเอามาเป็นตัวแทนเฉยๆ เพราะว่าผมไม่มีออมาสออริ OC ของใครทั้งนั้นแหละ ความจริงคือมี ก็ไปดูเลยดีกว่าค่ะ เรื่องแรกของร่างกายของมาสคุณเนี่ย คุณจะตั้งให้มันสูงใช่ไหมล่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เท่าที่เราดูมานะ มาสคอตแต่ละคนเนี่ย มันจะแบบ มาจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ไทยใช่ไหมล่ะ แล้วมันสร้าง แบบเบียวอะสร้างเบียวเกินไปอะ เราจะเอาของญี่ปุ่นก่อนเลยละกันเนาะ ส่วนสูงผู้ชายญี่ปุ่นเนี่ย ส่วนใหญ่ส่วนสูงของคนญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงอะไรแบบ สูงมากจนเป็นเปรถหรอกนะ คือ อันนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์นะ เขาบอกว่า คนประเทศญี่ปุ่นเนี่ย สูง 175 ก็สูงสำหรับเขาแล้วแหละ 175 ถือว่าสูง มาดพวกคุณปาไปเท่าไหร่แล้วอะ 200 225 235 400 500 600 700 800 900 1000 อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะแต่ มันเยอะเกินไปไหมคุณ แม่คุณใจเย็นๆ คนนะไม่ใช่ไททันบวกเปรสผสมกันไม่เอานะ ต่อไป ส่วนสูงของผู้หญิง ส่วนสูงของผู้หญิงส่วนใหญ่เลยนะ ก็นั่นแหละ มัสคอตผู้หญิงส่วนใหญ่ก็เอาของเพื่อนเราเนี่ยแหละ นางจะสร้างเตี้ยมากเลย <laughs> ยกเว้นบางคนนะที่จะสร้างสูงๆหน่อย ก็นั่นแหละเนาะไม่อยากพูด <laughs> เอ้ยใครรู้อย่าไปบอกเพื่อนนะ ก็ น่าจะรู้ตัวกันอยู่แล้วว่าด่าใคร ใครเป็นใครรู้ ไม่ต้องมาทำเป็นใส่ซื่อเลยไอ้เพื่อน ก็นะ เอาไม้ของเพื่อนเราเลยแล้วกันเนาะเป็นตัวอย่าง ไม้เพื่อนเราเบียวไง ก็เอาเป็นตัวอย่างก็ได้ ไม้ผู้ชายของเพื่อนเราคนนึงเนี่ย เขาเนี่ย สร้างเป็นสัญชาติพวก อังกฤษพูดภาษาแบบ อะไรพันนั้นอะ เมืองหนาวต้องพูดบอกว่าภาษาเมืองหนาว เอาจริงๆนะคนเราอะมันไม่ส่วนสูงเนี่ยมันไม่น่าจะเกิน 250 ขึ้นนะ ถ้าเกินนี่ คนหรือเปล่าหรือว่าไปรถกับชาติมาเกิดไม่ได้ด่านะ ไอเนี่ยมันแบบ พูดสโลแกนมันเลยนะว่าหล่อรวย ไม่อยากพูดคำต่อเนาะ เอาเป็นว่าอวัยวะเพศของผู้ชายใหญ่ประมาณนั้นนะ เอาไปคิดกันเอาเอง แบบมันสร้างมามันแบบเบียวเกินไปอ่ะแบบรับไม่ได้แต่เราก็ไม่กล้าพูดไปหรอกเพราะว่ามาเราก็สูงเหมือนกันแต่ ไม่เคยสูงเกิน200แล้วตอนนี้ก็คือลดมาหมดแล้ว นะ อยากจะฝากบอกเพื่อนคนนั้นว่า จะสร้างม้าเนี่ย ให้มันไม่เบียวหน่อย สูงเกินไปก็ไม่ดีนะ เข้าใจตรงกันนะอ่ะ ส่วนเรื่องการสร้างม้าของมันผู้หญิง มันเนี่ยบอกว่า มันเนี่ยได้สร้างม้าตัวหนึ่งขึ้นมาขอตั้งชื่อว่าน้ำละกันนะเอาง่ายๆคือมันตั้งมันชื่อว่าน้ำใช่ไหมล่ะเสร็จทีนี้มันเนี่ยบอกว่าไอ้น้ำเนี่ยร่างผู้ใหญ่เนี่ย มัน คับแซดเลยหน้าอกอะ คิดดูเหอะคับแซดมันจะใหญ่ขนาดไหน คับซีว่าใหญ่แล้ว คับแซดนี่มันจะขนาดไหนมันเกินมนุษย์มนาเกินไปหรือเปล่าอย่างมากนี่คนไม่น่าจะมีแบบ หน้าอกที่ใหญ่ขนาดนั้นน่ะขนาดผู้หญิงที่หน้าอกใหญ่ที่สุดยังไม่เท่าคับแซดเลยนะเฮ้ย คับแซดเนี่ยมันเป็น คล้ายๆการ์ตูนอะมันไม่ใช่เรื่องจริงอะ สัก เท่าไหร่ดี แค่ หน้าอก 50 ถึง 60 อันนี้โอเคแล้วนะ อันนี้ใหญ่มากแล้วนะเนี่ย โคตรใหญ่เลย <laughs> แอดขอโทษค่ะ อ่ะ ต่อไปของอีกคนนึง การสร้างมาร์ชชายมันก่อนเลยนะ การสร้างมาร์ชชายของมันเนี่ยมันก็จะสร้างแบบ หล่อแบบ หล่อในสายตามันแหละค่ะทุกคน มันจะสร้างมาร์ชชายของมันเนี่ย มาร์ชมันเป็นคนญี่ปุ่นใช่ไหมล่ะ แล้วคนญี่ปุ่นเนี่ย 175 ถือว่าสูงแล้ว อันนี้เราไม่รู้หรอกนะว่ามาร์ชมันออกกำลังกายแบบหนักขนาดไหนอะ แต่ ก็น่าจะสูงแหละ ถ้าออกกำลังกายแบบหนักๆจริงๆอะนะ ก็ 180 ขึ้น มาร์ชมัน ผู้ชาย บางตัวที่แบบ เป็นเมะ อะไรแบบนี้ ถ้าเป็นเคสก็นั่นแหละ ส่วนสูงเคสปกติ ต่อไปการสร้างมาร์ชหญิง ของมัน มันเป็นคนที่แบบวาดรูปแล้วรูปเนี่ยออกมาผู้หญิงหน้าอกใหญ่ทุกคนไง <laughs> มาร์ชมันก็เลยหน้าอกใหญ่ไปโดยปริยาย ทุกคนรู้กันแล้วใช่ไหมว่า นี่คือความเบียวของเพื่อน แต่ เพื่อนก็น่าจะรู้ตัวแล้วแหละนะว่า ด่าอยู่ ก็ พูดถึงมาร์ชญี่ปุ่นนะ ถ้ามาร์ชของคุณเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ย ส่วนสูงผู้ชายเนี่ยคุณควรเอาไม่เกิน 190 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นส่วนสูงผู้หญิงญี่ปุ่นเนี่ย คุณไม่ควรจะเอาส่วนสูงที่เกิน 170 นะครับ ก็ต่อไปเป็นส่วนสูงของคนไทย ก็ ถ้าเป็นของผู้หญิง ตั้งแต่ 165 ขึ้นไปถึง 180 ได้ครับ แล้วก็ถ้าเป็นส่วนสูงของผู้ชายก็ 180 ถึง 190 ก็โอเคเลยนะเนี่ย ก็ ยังไงก็ขอฝากให้คิดสักนิดนึงนะครับ ถ้าจะสร้างมาร์ชไม่ให้เบียวเนี่ย สำหรับวันนี้ก็ เอาพี่อินุมากิมาปิดคลิปละกันนะ วันนี้ก็ไซโยนาระ ปลาตากแห้ง